นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานการสร้างของชอบราเดอร์นะครับมาถ่ายทำในเมืองไทย หนังชื่อเรื่องว่า The Golden Buddha แต่ว่าตอนที่มาออกเป็นแผ่น วี ซี ดี ในเมืองไทยนั้น ตั้งชื่อว่าขุมทรัพย์เทวรูปทองคำเป็นหนังเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสเห็น มุมมองของตากล้องนะครับที่ ถ่ายทำประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยเก้า หรือว่าบางภาพนั้นอาจจะเป็น สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ก็มีหลายภาพนะครับที่ดูมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ นี่เป็นสนามบินกรุงเทพหรือว่าสนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักเห็นๆนะครับก็คือ โรงแรมไทยโฮเทล สมัยนั้นเมื่อ ห้าสิบเก้า ปีที่แล้วโรงแรมอยู่ที่ถนนประชาธิปไตยนะครับใกล้ๆกับสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์ตรงข้ามกับวัดตรีทศเทพปัจจุบันตัวโรงแรมนี้น่าจะยังอยู่นะครับแต่เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นนะครับนี่เขาถ่ายโลเคชั่น หน้าโรงแรมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบางท่านสงสัยว่านี่เป็นภาพตอนกลางคืนนะครับ ทำไมถ่ายอันนี้ศาลาเฉลิมไทยทำไมถ่ายที่โรงแรมไทยโฮเทล ไม่ไปถ่ายโรงแรมใหญ่ๆอย่างดุสิตธานีนะครับ สองพันห้าร้อยเก้า นั้นโรงแรมดุสิตธานีที่ถนนพระรามสี่ใกล้ๆสวนลุมนั้นยังไม่สร้างนะครับ นี่ออกไปข้างนอกแล้วนะครับมีถ่ายรถไฟแล้วก็จะไปที่ เจดีย์นี่แหละครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับมีเจดีย์บริวาร แล้วนี่น่าจะเป็นที่ทำการของสำนักงานตำรวจนะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพเยอะครับ ฉากนี้มาที่สถานีรถไฟธนบุรี อาคารเดิมนะครับปัจจุบันเป็นการอนุรักษ์อาคารแล้วก็ย้ายสถานีรถไฟ ไปอยู่ที่ทางนู้นแหละครับเกือบถึงถนนจรัญแต่ว่าตั้งชื่อเป็นสถานีธนบุรี เดิมเป็นสถานีบางกอกน้อยนะครับแต่นี่คือตัวอาคารดั้งเดิม ของสถานีธนบุรี ผมสังเกตดูนะครับเวลาถ่ายในขบวนรถไฟจะเป็น สถานที่ที่จัดฉากขึ้นมานะครับไม่ใช่ โบกี้รถไฟจริงๆของเมืองไทยนะครับ แล้วอีกสถานีหนึ่งที่ผู้โดยสารไปลงอ่านว่าบางอะไรไม่รู้นะครับเล็กๆแล้วก็ไปที่โรงเรียนโกศลวิทยานะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ จังหวัดไหนนะครับ นี่เด็กๆกำลังเล่นแล้วก็เข้ามาที่ กรุงเทพนะครับแถวๆร้านที่ขายวัตถุโบราณ อาจจะอยู่แถวๆเสาชิงช้าก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจ แล้วก็ที่ชอบกันบ่อยนะครับก็คือต้องถ่ายในคลองที่อยู่ใน กรุงเทพนะครับ ล่องไปล่องมานู่นเดี๋ยวก็ไปโผล่ที่อยุธยา นี่ครับสะพาน เวลาดูหนังต่างประเทศที่มาถ่ายทำในเมืองไทยแล้วเห็นโลเคชั่นในเมืองไทยแล้วดูแล้วมีความสุขนะครับเพราะว่า แต่ละที่นั้นใกล้กันเหลือเกินนะครับจริงๆเดินทางจริงๆไม่ใกล้อย่างนี้นะครับนี่เป็น ที่อยุธยานะครับ เจดีย์ใหญ่สามองค์ แล้วก็บริเวณรอบข้าง วิหาร พระมงคลบพิตรนะครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยแปด หรือ สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ยังไม่บูรณะเหมือนอย่างปัจจุบัน แล้วก็วิ่งหนีผู้ร้ายมาขึ้นรถครับ รถก็เป็นรถแท็กซี่ ต้องเป็นรถของกองถ่ายนะครับ ที่จะเตรียมเอาไว้นะครับ หนังเรื่องนี้น่าจะเข้ามาฉายในเมืองไทยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับ สถานที่ในเมืองไทย แล้วก็เป็นหนังของชอบราเดอร์ แทบทุกเรื่องนั้นมาหมดแล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าตอนที่เข้ามาฉายในเมืองไทยนั้น ชื่อหนังโรงไม่แน่ใจนะครับว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ นี่เป็นภาพจากแผ่น วี ซี ดี นะครับ ที่ออกจำหน่ายในยุคแรกๆของการทำแผ่น วี ซี ดี นะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าขุมทรัพย์เทวรูปทองคำนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะดู กรุงเทพในอดีต หรือว่าอยุธยาในอดีตที่มีอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ต้องไปหาแผ่น วี ซี ดี มาดูนะครับ ก็จะเห็นภาพต่างๆ เป็นภาพเคลื่อนไหว ไม่ใช่ ภาพนิ่งอย่างที่ผมทำมาให้ดูนะครับ